สวัสดีครับ นี่คือพื้นที่ของ ปั๊มพีทีนะครับบริเวณของบ้านเชื้อเพลิงตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับในพื้นที่ตรงนี้นี่คือสาย24นะครับเดี๋ยวมันอยู่ฝั่งทาง เราจะพาท่านเข้าไปดู นะครับออกจากปั๊มพีทีนะครับ ออกเลี้ยวซ้ายเพราะมันเป็นบังคับอยู่แล้วนะฮะ ก็มาจากทางสุรินทร์ เลี้ยวซ้าย ออกไปอันนี้ถึงสี่แยกเชื้อเพลิงใหญ่นะครับอยู่ตรงแยกเชื้อเพลิงใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆ เนี่ยถึงรถบดนะฮะเห็นรถบดไหมฮะ ตรงนี้จะมีโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงนะฮะ มันจะมีซอยแยกเข้าไปเลี้ยวซ้ายเข้าไป เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในหมู่บ้านนี่คือโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง นะฮะ เลี้ยวเข้าไปนี่โรงเรียนนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ติดสาย24นะครับเลี้ยวเข้าด้านซ้ายเลี้ยวเข้าไป นะครับเข้าไปในหมู่บ้าน ลึกลงไปประมาณสัก500 เมตรนะฮะ เดี๋ยวเรา จะเป็นทางซิกแซกนิดหนึ่งนะครับคือพื้นที่เข้าไป ไม่ถึงว่ามากนะฮะก็วิ่งตรงในลักษณะนี้เลยข้างโรงเรียนนี่คือโรงเรียนนะครับ เข้าไปก็เข้าไปในหมู่บ้าน นะฮะ เสร็จเราก็จะ หลุดไปจากนี้ก็จะอยู่กำแพงวัดนะฮะจะเห็นกำแพงวัด เดี๋ยวเรา ค่อยถ่ายให้ท่านดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง ทางเข้าของที่ตรงบริเวณนี้นะครับที่เราเคยพาท่านมาทำหลุมหลบภัย ที่ทำแบบหลุมหลบภัยให้ท่านชมนะครับนั่นคือบริเวณวัดนะฮะ เราจะเลี้ยวขวานะฮะถึงบริเวณนั้น นี่นะครับถึงวัดแล้วตรงนี้นะครับเราก็เลี้ยวขวา นะครับเข้าไปอีกประมาณสัก500 เมตร ประมาณนี้ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน นี่คือวัด ดูไปอีกนิดหนึ่ง ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับจะเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับไม่ถือว่าไกลกันในช่วงระยะ500 เมตร เนี่ยครับข้างหน้าเนี่ยพื้นที่ข้างหน้าจะถึงที่ที่เราถึงเป้าหมายที่เราจะพาท่านไปดูที่ที่ เราจะ จำหน่ายกันนะครับ ถนนประมาณนี้อันนี้คือโรงเห็ดนะครับนี่โรงเห็ดอีกโรงหนึ่งถือว่าโรงใหญ่อยู่เหมือนกันโรงเห็ดนี้นะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับไปถึงภัคพลฟาร์มนะครับที่เราวิ่งไปนี่นะฮะ นี่คือภัคพลฟาร์มนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้นะฮะ แต่รู้สึกว่าเขาจะปิดแล้ว นี่นะครับตรงนี้ เสร็จนี่นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้เลยครับทาง ที่ลงไป ที่จะอยู่ประมาณ10ไร่กว่านิดหนึ่งนะครับที่พื้นที่10ไร่ นะครับเนี่ยเข้าตามทางนี้ครับ นั่นก็เห็นแล้วฮะที่จะอยู่ ตรงติดกับภัคพลฟาร์มนะครับซอยด้านข้าง นี่นะครับโรงเห็ดเก่า ก็เป็นทางเกวียนถนนอยู่ประมาณนี้นะฮะเนี่ยถึงแล้วนะครับพื้นที่ เดี๋ยวเราจะวัดพื้นที่ให้ท่านชมนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นสวนป่ากฤษณานะฮะที่ต้นเห็นท่านเห็นอยู่นี้ก็คือต้นกฤษณานะครับ เดี๋ยวเราจะไปจอดแล้วก็ลงถ่ายให้ท่านได้ชมกัน นะครับว่าป่าผืนนี้นะครับที่จะขายนะครับอยู่ประมาณ10ไร่นะครับหรือจะแบ่งขาย ดูป่าอยู่ประมาณนี้นะฮะต้นจบก นี่นะครับหลุมหลบภัยที่เคยทำไว้ นี่นะครับกฤษณาทั้งนั้นเลยนะครับนี่ที่เห็นเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับตรงนี้ ยาวเลยไปสุดนู่นเลยกฤษณาข้างหลังก็เป็นป่ายูคานิดหน่อย นะครับ ยูคาอยู่ซีกหนึ่งแล้วก็เป็นป่าธรรมชาติ หลุมหลบภัย ก็ยังอยู่ในสภาพนี้นะครับ ก็ น้ำเนื้อมก็ยังอยู่ข้างในนะฮะ ไม่มีน้ำ ขัง ก็คงจะเป็นโครงเหล็กนะเดี๋ยวผมทำโครงเหล็กเป็นขาลงไปข้างล่าง ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ กฤษณาทั้งนั้นเลยครับ ต้นกำลังงาม ก็เหมาะแล้วแหละสำหรับที่จะเจาะ นะครับหรือจะมา เจาะทำเป็น น้ำหอมนะครับนี่นะครับ อยู่ประมาณนี้พื้นที่ที่เหลืออยู่ เฉพาะกฤษณาเดี๋ยวพาเข้าไปลึกนิดหนึ่ง ที่จะยาวสุดนู่นเลยครับเดี๋ยวผมออกด้านข้างให้ดูว่ายาวขนาดไหน เลยแทงน้ำไปอีก นะครับ นั่นแหละ นั่นฮะเห็นคนที่อยู่บริเวณนั้นนะครับเลยแท้งไปอีก ยาวสุดนู้นเลย พื้นที่ป่าก็ประมาณนี้นะครับคือ ที่เจ้าของเขาต้องการ ที่จะขายเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเขาไม่ได้ ที่ปลูกกฤษณาไว้ก็คิดว่ามันเป็นจุดดี นะครับคิดว่าใครปลูกไม่ได้แต่เนี้ยเขาก็ปลูกขึ้น นะครับเนี่ยต้นไซส์ขนาดนี้แล้ว จริงๆก็พอที่จะเจาะทำเชื้อได้แล้วนะฮะ อันนี้ปล่อง ไอ้เนี้ยนะฮะหลุมหลบภัยยาว8 เมตรนะฮะอยู่ในส่วนตรงนี้ เราให้ดูพื้นที่ป่าต่อ ต้นไม้โบราณต้นเก่าประจิก นะฮะ อยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็ยังมี ต้น นี่นะฮะ ต้นไทรนี่นะครับลำตรงเลย อยู่ประมาณนี้ ป่ากฤษณา เดินเข้าไปเรื่อยๆก็เป็นป่า น่าจะถ้าเราเรียกว่าป่าร้อนชื้นที่ทำลักษณะนี้ก็ใช่ นะครับเพราะพื้นที่นี้มันจะ ออกชื้นๆเพราะมี เขาเรียกอะไรนะ ต้นไม้เยอะแล้วก็ ไอความร้อนก็ขึ้น ก็จะมีต้น ประดู่นะฮะประดู่ต้นใหญ่เหลืออยู่นะครับ นี่นะฮะประดู่ต้นใหญ่อยู่ทางข้างหลังตรงนี้ นั่นนะฮะต้นมะขะ มะม่วงป่าอยู่ข้างหลังนะครับต้นพุ่มใหญ่ๆเนี่ย นี่นะครับพื้นที่ใหญ่10 ไร่นะฮะ10 ไร่นิดๆนะครับ ก็ อยู่ประมาณนี้ ต้นตาลนี่ป่ายูคานิดหน่อยนะครับที่เขาปลูกไว้ ไม้แดงไม้อะไรก็เต็มไปหมดนะครับไม้ประจิกนี่นะครับต้นใหญ่ๆขนาดนี้ สามารถที่จะเลื่อยได้เลยนะฮะ นี่นะครับ คือต้นกฤษณานะครับไซส์นี้แล้วไซส์ใหญ่แล้วนะฮะจริงๆพอที่จะ มาตอกทำน้ำมันแล้วนะฮะเนี่ยไซส์กฤษณาอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยยาวไปประมาณสัก ประมาณ100 เมตรนะฮะ ต้นกฤษณาที่ยาวไปด้านข้างนี้นะครับพื้นที่ด้านข้างก็จะเริ่มด้วยหลักนี้ นะครับ นี่นะครับหลักตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ถ้ามองไปก็สุดป่าเลยนะฮะ ที่ สุดป่าเลยเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูด้านข้างไปสุดเลย อันนี้คือพวกต้นสักต้นอะไรนะครับแล้วก็กฤษณาด้านหน้าน่าจะประมาณ3 ไร่นะครับที่เขาปลูกไว้ ก็ต้นโตแล้ว ก็อยู่ด้านข้างนี่นะฮะอยู่อย่างนี้เลย ระยะด้านหน้าหน้ากว้าง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันอยู่ประมาณไหน ประมาณสัก100 เมตรน่าจะได้ นะครับด้านหน้า ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ต้นจบกนี่ถ้าเห็นต้นจบกนะครับอยู่บริเวณ ถึงนู้นเลย นี่นะฮะ ต้นจบก แล้วระยะทางยาวออกไปอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยว ยาวนี่คือป่าอย่างเดียวเลยต้นกฤษณา นะฮะก็ กับต้นสักนะฮะเจ้าของก็ไม่ค่อยจะได้มาดูแลเท่าไหร่ นะฮะ พื้นที่อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราพา ก็เป็นป่าอยู่ประมาณนี้นะครับป่ากฤษณาป่าสักนะครับก็แซมกันอยู่ลักษณะนี้ เดี๋ยวเราเดินพาเลาะด้านข้างดูนะฮะว่าเป็นยังไง นี่ก็มีบ้าน ยายที่เราเคยมาช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านข้าวสาร นะฮะอยู่ คุณยาย กับหลาน นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ เดินไปดูในหลุมหลบภัยกันนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเข้ามาเลย ช่วงหลังนี้ จริงๆก็จะมีน้ำอยู่ข้างในถึง100 แพ็ค อยู่ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยกฤษณาทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผม แพนมานิดหนึ่งนะครับอันนี้คือต้นกฤษณานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูมือผมนี่จะอยู่ไซส์อย่างนี้แล้ว นะครับ อยู่ประมาณนี้แหละ ก็คือ โอบรอบนิ้วกว่าๆนะครับก็จะเป็นต้นอยู่ประมาณนี้ พวกนี้ก็ประดู่มีประดู่มาแซมด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกฤษณาทั้งหมด นี่นะครับ ต้นก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้ จริงๆเหมาะแล้วนะฮะตอนนี้เหมาะที่จริงๆน่าจะเจาะได้แล้ว หรือมาทำให้มันมีกลิ่นนะครับ มันโดยวิธีการของเขานะครับเขาจะอยู่ประมาณนี้ เดินเข้ามาในป่า เรียกว่าป่า กฤษณานะครับ จริงๆพืชชนิดนี้ปลูกขึ้นยากนะครับ ในบางพื้นที่นะครับ ยากมาก แต่นี่โตแล้ว ซึ่งจริงๆคนก็ประมาทเขาปรมาทเขานะครับ ว่ามันปลูกไม่ได้หรอกกฤษณาแถวบริเวณนี้แต่ก็ขึ้นอย่างนี้เลย นะฮะ นี่ก็จะต้นเล็กนิดหนึ่งแกนนิดหนึ่ง ต้นสักนะฮะที่อยู่ด้านข้าง ก็ถ้าเป็นลักษณะนี้มันจะชะลูดสูงชะลูดอย่างเดียวเลยนะฮะเพราะมัน ติดกันพื้นที่ติดกันถี่ อันนี้ที่ตายเพราะอะไร น่าจะผูกตายเลย นี่นะฮะ ก็ลองพิจารณาดูนะฮะ
ยก ป้าช่วยยก โอเค เทให้ลง
โอ้โห
เยอะไหม อ๋อเด็กเด็กมาหัดให้อาหารนกค่ะ อ้าวชูสองมือ ชูสองมือไหม
เอาได้ไอ้กล้วยไดโนเสาร์โทรด้วยเนี่ย
อ้าวให้ไดโนเสาร์กินมั่ง โอ้ ไดโนเสาร์กินอาหารนกใหญ่แล้ว อิ่มยังไดโนเสาร์ <laughs> อิ่มยัง ไดโนเสาร์อิ่มยัง
อิ่มเลยเสาอิ่มแล้ว
โอ้ไดโนเสาร์อิ่มแล้ว